เอาสวย ไปลุยกันเลย ไปดันผมผมยิงเดียวไม่ตาย เอาลงไปแล้วหนึ่ง ดาบจะไม่เข้าเร็วไปหน่อย โอ้สี่กับตัวเทียมเทียม อือหือเรียบจริงๆ โอ้ย จะเดี้ยงแล้ว นี่ไปเคลียร์ข้างบนดีกว่าทุกคนก่อนที่จะเดี้ยง ไทยใหญ่สู้ยากกันนะเอาเรื่องเหมือนกัน โอ้โห อ๋อไอ้พวกนี้ดิ โอ้โหไปยิงโคตรแม่นอีกตัวนึง โอ้โหโคตรแม่นอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมันยิงลูกน้องผมระยะประชิดเลยล่ะ เฮ้ยง่าย จบสักทีครับแต่ก็ความสูญเสียก็เยอะอยู่ ถือว่าบาดเจ็บเยอะเลยครับ โอ้โหกว่าจะชนะบาดเจ็บไปเยอะจัง